สวัสดีทุกคนด้วยเลยครับ อยู่กับผม Vevin Gamer วันนี้เรามา เล่นแบบเมื่อนะครับผม วันนี้เรามาเล่นแบบเอ่อภัยพิบัติที่บ้าคลั่งนะครับ อ่า แบบนี้ แบบนี้เหมือนช่องนังเต้เกมเมอร์จะเคยเล่นแล้วนะครับผม แล้วก็เจอไอคนนี้นะครับ วันนี้ภัยพิบัติจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย let's go น่าจะ งั้น ก่อนไปก็จะ ไปไปกันเลย กระโดดเล่นรอ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย อ๋อ สลาม คุณพี่ขออยู่ด้วย เฮ้ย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 คุณพี่จะร่วง เออ ตายแน่ เออ เห็นคนซื้อนี่เยอะมากราคาเท่าไหร่ ฮะภาคใต้เหรอ ว้าว โอ้โหราชาราชาสลาม อ้าว สหรัฐอเมริกา อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สปีดี้ ทอยเล็ต เต็มเต็มทอยเล็ตได้ โหเมืองลอยฟ้า ใช่แบบนั้นเปล่านี่ใน Roblox เสียวตกไหม เอ๊ะ หมวกฟางเหรอ โอ้ด้วยหมวกฟางลูฟี่ โอ้ ไม่อยากไปอยู่เลยบ้านนั้น ดูพื้นมัน ดูพื้นตรงนี้ก็รู้ละ ว่ามันจะตกแน่ คืออะไรเนี่ย เอ้ยมันขึ้นมา เสียงมันฝนตกเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ ขึ้นมาอยู่บน ขึ้นด้วย ลงไปเลย <laughs> มันคือนอนล่ะ ตบมือไปกันแหละ โอ้โหเกมหลักเกมเกมเกมใจเย็น คลิปนี้จะแป๊บเดียวนะ โอ้โหคลิปนี้จะไม่มีการตัดอะไรเลยนะเพราะว่ามัน มันก็เจอแต่พวกนี้ เอาขึ้นมาได้ไงเนี่ย เออ เลโก้นี่นะ มังกรนี่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผลมังกรใน Blox Fruits ใช่ปะ โหผลมังกรฟันเหรอ ผลมังกรฟันเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มัน ระเบิด เอื้อ ใครไปใจรอด เฮ้ยเฮ้ย ไม่เหลือซาก เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะสปอมบ็อกสปอมบ็อกนายอยู่ปะไม่อยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ย มันเป็นตัวแมงสาบเนี่ยทำไมมันตัวแบบเนี้ย อะบ เออดูคือแบบเม็กซิโก เต็มเต็มหัวเลย เฮ้ยฝนตก เหมือนฝนตกไงไม่รู้ เดี๋ยวเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย เลือกด้วยกัน ไปครับ อ้าวมีแถมด้วย มีเอ้าเลย อร่อยจัง ที่ไหนนี่ รู้จักเลย ไอ้รถคันนี้นี่นะ เดินต่อไป อ่ะ แบบ แบบนี้คือเป็นแบบสุดท้ายนะครับผม มันก็จะพอละ ไม่สีน้ำทะเลเป็นแบบนั้นเนี่ย เกิดยาก เห็นแล้วหิวหิวเลย เฮ้ย โอ้ ชิปแล้ว สวยแล้วไง อืม เอารอด ทีเดียวซิดิมิ ไม่อยากขึ้นมาทางนี้นะ ไม่มีใครเลย บุ้ม เอาดูเอาดูเม็กซิโกอยู่ในหัวเลย อ่ะแบบนี้คือแบบสุดท้ายนะครับผมเป็นแบบในแบบจริงนะ งั้นผมจะขอลาก่อนนะก่อนที่จะปิดคลิป งั้น แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดจากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีบ๊ายบายครับผม มาดูกัน ว่าเราจะรอดในครั้งสุดท้ายกันหรือเปล่า ถ้าเรารอดนี่ เก่งนะเนี่ย คือแบบเออ อะไรเนี่ย จอยเซิร์ฟเวอร์ อะไรเนี่ย อะไร เอ้า นี่ไง เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ